สรุปยอดขายรถยนต์ในขนาดพิกัด D-Segment ในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานะครับ ขายไป หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าคันนะฮะครองแชมป์นี่คือรถไฟฟ้าเลย
ครับ
BYD Seal
ครับ แม่
มา
ในกลุ่มนี้นี่
ครับ
ต้องบอกว่าดูเดือดเพราะว่าจริงกลุ่มนี้ ก่อนหน้านี้ต้องบอกก่อนหน้านี้ครับ
ครับ
ทางฝั่งญี่ปุ่นซึ่งถือเป็นเจ้าตลาดไม่ว่าจะเป็นโตโยต้าหรือ Honda เองที่ขาย Camry และ Accord เองเนี่ย
ครับ
เคยเคยออกแถลงข่าวในช่วงเปิดตัวของรถทั้งสองรุ่นจะพูดว่า
ว่า
ตลาดนี้ในประเทศไทยอ่ะ
อืม
มันหดตัว
หด
มันหดตัวแล้วทำให้ยอดจำหน่ายทั้งไม่ว่าจะเป็น Camry และ Accord ที่เมื่อก่อนเคยสูงๆในหลายๆปีก่อนเนี่ย
ครับ ครับ
มัน drop ลง
ใช่
แต่กระแสเนี้ยมันเปลี่ยนไป
อืม
เมื่อผู้เล่นหน้าใหม่โผล่เข้ามา
อ่า
เราทำให้ทำให้เห็นว่าแม้นคำพูดของ ยักษ์ใหญ่ผู้ครองตลาดเนี่ย
อืม
ก็ยังพูดผิด
ใช่
เพราะว่าการที่บอกว่ากลุ่มมันเล็กลงกระแสมันน้อยลงแล้วเนี่ยรถมันขายได้น้อยลงในกลุ่มนี้แต่พอผู้เล่นหน้าใหม่มาปุ๊บอย่างเจ้า
อืม
BYD Seal เนี่ยครับ
นี่
เปิดตัวเนี่ยฮะทำให้ยอดในปีที่ผ่านมา สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย
ครับ
รถในกลุ่มนี้ โตโตโตขึ้นมากเลยนะครับนี้
ฮะ ใช่ใช่มา
นะฮะ
มาดูตัวเลขรวมกัน
ครับ
นะฮะ ในกลุ่ม D-Segment นี่นะครับ ยอด สองพันยี่สิบสี่ ขายทั้งหมด หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า คัน
ครับ
แบ่งเป็นรถสันดาป
ครับ
สี่สิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์
อ่า
หกพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า คัน
ครับ
รถไฟฟ้าขายเยอะกว่า
ครับ
นะฮะ ขายไป หกพันเจ็ดร้อยสี่ คัน คิดเป็นสัดส่วน ห้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับ
ถ้าจะพูดว่ารถไฟฟ้าขายดีกว่ารถสันดาปแล้วก็พูดได้แล้ว
ก็ไม่ผิดอ่ะ
อ่า เต็มปากเต็มคำนะฮะแต่ว่ายอดมันก็ยังครึ่งๆอยู่นะ
ถูกครับ ถูกครับ ก็ใกล้เคียงกันอ่ะเอาจริงชนะกันนิดๆชนะอยู่ประมาณสัก
อ่า
สองถึงสามเปอร์เซ็นต์นะฮะ
นะทีนี้เรามาดูนะฮะไล่ทีละอันดับเลย
ครับ
อันดับหนึ่ง BYD Seal
ครับ
ขายไป ห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก คัน
เห็นไหม
คิดเป็น สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของตลาด
พี่พี่ดูก่อนว่าเนี่ยดูตัวนี้ที่ผมบอกว่าเขาพลิกเกมเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขามาเจ้าเดียวเนี่ยเขาสามารถขายชนะอันดับสองอันดับสามซึ่งเป็นเจ้าตลาดอยู่เดิมเนี่ย
อ่า Seal ใช่
ที่บอกว่าหดตัวน้อยลงเขามาปุ๊บเขาขายมากกว่าเลย
ฮะ มาดีเลย
นะฮะ
นะครับ อันดับสองเป็น Toyota Camry ซึ่งเป็นเจ้าตลาดเดิมอยู่
ครับ ครับ
Toyota Camry ปีที่ผ่านมาขายแค่ สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า คัน
ซึ่งจริงๆ
ใช้คำว่าแค่ด้วยนะ
ไม่ต้องใช้คำนี้ว่าซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในช่วงปลายปีเนี่ยก่อนเรียกเฮือกสุดท้ายก่อนสิ้นปีเนี่ย
อืม ครับ
ก็ถือว่าเขาเข็นโมเดลใหม่ออกเลยเพราะว่าในกลุ่มนี้ครับในอันดับสองเนี่ยคัมรี่เป็นรถที่เปิดใหม่ล่าสุดเลย
อืม ครับ ครับ
เพิ่งเปิดตอนท้ายปลายปีช่วงก่อนงานมอเตอร์เอ็กโป
ใช่อันนี้อันนี้โฉมไฟตัว
ก็ซึ่ง
ซี
อ่าซึ่งถึงว่าอันนั้นเป็นการเรียกกระตุ้นตลาดก่อนที่จะปิดยอด
อ่า ใช่ ใช่เพราะทุกคนรอว่าอะไรนะ
อ่าฮะ
ไอตัวที่จะมาไม่มาแล้วอ่ะ
พี่อุ๊ด
พีอุดไม่มาแล้วก็แคมรี่ไปเลยแล้วกัน
นะฮะ
นะฮะ
แล้วก็ถัดมาอันดับสามครับ
อันดับสาม
Honda Accord Honda Accord นี่ก็ยิงขายไปแล้วทั้งหมดในปีที่ผ่านมาคือ สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า คัน คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็
อืม
สิบเก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ในส่วนแบ่งการตลาด
นี่ Accord ที่ทุกคนบอกว่าโฉมนี้ไม่สวยแต่ผมอะว่าสวย
ซึ่ง ถูกผมก็ว่าสวยเพราะว่าเพราะว่าจริง
นะฮะสองพันสี่ร้อย กว่าคันเนี่ยนะฮะเดี๋ยวขอสักอายุรถสัก สามสี่ปีมือสองราคาสวยๆหน่อย
ครับ ครับ
เดี๋ยวจัดให้
ครับจัดนั้นทำอะไรครับ
เดี๋ยวจัด ฮะจัดมาไว้ครอบครอง
อ๋อ
ชอบอยู่ชอบอยู่ทรงนี้แต่ขอ
อ่าจริงๆต้องบอกว่า ก็น่าจะเป็นน่าจะเป็น gen แรกๆนะฮะถ้าบอกว่าตลาดบ้านเราจริงๆสมัยก่อนนะครับรถไม่ว่าจะเป็นทั้ง
<laughs> ครับ
Camry ทั้ง Accord เนี่ยถ้าคุณผู้ชมไปมองดู
ครับ
คือช่วงก่อนเขาจะมีรถที่เรียกว่าเป็นสอง section
อืม
เขาเรียกว่าตลาดของสหรัฐ ยู เอส Spec กับอ่า
ครับ
Japan Spec
ครับ
สองยี่ห้อนี้จะชอบมีสองสไตล์
ใช่
แต่ในปีล่าสุดเนี่ย ฝั่งเมืองไทยอ่ะเราจะได้ของ Japan Spec
อืม
ประจำ
ฮะ
แต่ปีล่าสุด Accord ล่าสุดเนี่ยเราได้ ยู เอส Spec
เราได้ ยู เอส Spec
ที่ที่คุณผู้ชมบอกอะไรคนบอกหน้าตามันไม่ค่อยถูก มันดูแปลกไปนะมันดู
มันเป็นเพราะเป็นสไตล์อเมริกัน
เพราะอา นั่นแหละครับเพราะมันเป็น ยู เอส Spec ซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นน่าจะเป็นครั้งแรกมั้งถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยใน Accord
นี่แสดงว่าสายตาผมนี่ระดับอเมริกันเลยนะ เพราะว่าผมมอง
อื
ยู เอส Spec สวย
ม อ่าญาติกับคุณทำมา
<laughs> โอ้ถ้าญาติถ้าผมเป็นญาติทำนะป่านนี้ผมเดินแถวนี้ผมโออากว่านี้เยอะ
เดินไม่ได้ใช่ไหม
เดินโอ้โหขับซอยอ่ะขับซอย
อ่ามาดูอันดับสี่ครับ
อันดับสี่ใครครับ
อันดับสี่ก็ถือว่าเรื่อยๆมาเรียงๆครับ
ครับ
Great Wall Motor ครับในเจ้า Ora ศูนย์เจ็ด
อ่าได้ไปกี่คัน
ก็ขายไปแปดร้อยห้าคัน
อ่าหลักร้อยนะ
นับเป็นส่วนตลาด หกจุดสองเปอร์เซ็นต์
นี่นะฮะแล้วก็
นะฮะรถไฟฟ้า
อันดับห้านี่ดีพอนี่ตัวล่างตัวซีดานเขาเรียก
ครับ
แอล ศูนย์เจ็ด
อ่าคลิปก่อนเราจำผิดผมสับสนกันอยู่สองรุ่นเนี้ย
อ่าไม่ใช่ S อ่า
L กับ S เนี่ย
ครับดีพอ แอล ศูนย์เจ็ดก็ได้อันดับห้าหลักใกล้ๆกันเจ็ดร้อยสี่สิบสามคัน
ครับ สี่สิบสามคันครับ
นะฮะ
ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อันดับหกนี่ทำไมมันทิ้งกันขนาดนี้ทำไมดิฟกันขนาดนี้
เอ่อไม่แปลกใจครับอันดับหกครับ Mazda หกครับหกตามชื่อเลยฮะหกด้วยอันดับหกด้วย
อันดับหกโอ้เขาตั้งใจมาอยู่อันดับหก
ขายไปทั้งหมดสิบเอ็ดคันคิดเป็นส่วนแบ่งการตลาด ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์
ฮะ
คือผมไม่แปลกใจนะ
ทำไมฮะ
พูดตรงๆฮะเป็นรถที่ดีนะแต่มาช้า
ฮะ แต่มันต้องเป็นแฟนประจำจริงๆนะ
ไม่ สั้นๆคือมาช้า
มาช้าใช่ไหม
มาช้าครับเพราะว่าสเปครถฝ่าที่เมืองไทยเราจะเคาะว่าอยากขายและยอมขายกับ Mazda หกเนี่ยก็เรียกว่ารถตัวนี้เปิดตัวในตลาดญี่ปุ่นตลาดต่างประเทศมาประมาณ สี่ห้า ปีนะผมจำไม่ผิด
โอ้โหแล้วเพิ่งเอามาขาย
คือ คือคือมันเป็นบั้นปลายโมเดล <laughs> คำนี้
อืม
ซึ่งพอการมาขายมันก็ทำให้กระแสความต้องการอ่ะ
ครับ
มันเขาเรียกมันดูหดตัวไปแล้วเพราะว่าแล้วราคาอีกครับเนื่องจากเป็นรถประกอบนอกทั้งคันราคาขึ้นสองกว่า
อ่า ครับ แพงเลย
ซึ่งมันทำให้ราคามันสูงในขณะที่คู่แข่งใน segment เนี่ยอย่าง BYD Seal มาใหม่ราคาเริ่มต้นอยู่แค่ประมาณล้านกลางเนี่ย
ครับ ครับ
ล้านห้าอย่างเงี้ย ก็ทำให้
อืม
ตลาดโดนแยกเยอะ
ครับผม
ก็เลยก็ไม่แปลกใจครับว่าทำไมถึงได้แต่ก็ถือว่าทำมาดีครับอย่างน้อยขายได้สิบเอ็ดคัน
ขายแบบขำๆสิบเอ็ดคัน
นะฮะ ครับ
นะฮะหกอันดับก็ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พอดี
ครับ
นะฮะที่จัดกันไปนี่คือ
ครับ
D segment
ครับ
นะฮะเอ๊ะแล้วทาง Autolife Thailand เนี่ยเขาไม่มีแบบพวก ซี เอส ยู วี บ้างเหรอ
เดี๋ยวตามมาเดี๋ยวตามมา
กำลังจัดอยู่ใช่ไหมฮะ
กำลังใจเดี๋ยวต้องไปบอกคุณหมูครับ
เออ
ขอบคุณพี่เต้ยกับคุณหมูครับ
เอองั้น งั้นคุณหมูฮะรออยู่นะฮะช่วยเขียนเร็วๆหน่อย
<laughs> แล้วทำไมไม่คิดจะทำเองกันเหรอครับ
คุณ คุณคุณหมูบอกเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเอาจัดอันดับกูไปพูดแล้วมึงทำไมไม่คิดจะทำเองมาเล่นกูอีก <laughs> แซวเล่นแซวเล่น
ขอบคุณครับ ขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณครับ
หยอกเล่นนะ ครับผม